สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์น้องนางนะคะ อยู่ที่เอกออโต้คาร์นะคะ วันนี้เราก็มีกระบะพันแกร่งพร้อมลุยทุกการเดินทางนะคะ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เป็น Toyota Hilux Vigo Champ Smart Cab สองจุดห้า J Power ปี สองพันสิบสอง คันนี้ค่ะ เอกลักษณ์โดดเด่นที่ลงตัวนะคะ มาพร้อมกับสีขาวมุกรอบคันนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมโลโก้โตโยต้านะคะ ไฟส่องสว่างคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector ฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบขนาด สิบเก้า นิ้วตัวยางสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ และยังมาพร้อมกับชุดแต่งกันสาดนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็ติดกับไฟเลี้ยวนะคะ ออกแบบมาเป็นโครเมียมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มือจับประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวรถนะคะ ก็ออกแบบเป็นทรงสปอร์ตเท่ไม่ซ้ำใครนะคะ มือจับเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวกระบะแม็กไลเนอร์ของเขานะคะ บอกเลยว่าใหม่พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ออปชั่นภายนอกนะคะ ถือว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมฟังก์ชันภายในนะคะ เป็นตัว Smart Cab นั่นเองนะคะ แคปเปิดได้นั่นเองนะคะ ภายในของเขานะคะก็คือกว้างขวางนะคะ ใช้สอยได้สะดวกสบายเลยนะคะ มาด้วยลุคสีเทานะคะ เบาะหนังนะคะ ออกแบบอกกระชับรับสรีระนั่งได้สะดวกสบายเลยนะคะ ตัวคอนโซลนะคะ เป็นสีเทานะคะ สะดวกสบายในการใช้งานเลยนะคะ แผงควบคุมกลางของเขานะคะ ก็มีเครื่องเล่นนะคะ วิทยุ ซี ดี นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ ยังมาพร้อมกับพวงมาลัย power นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถกระบะเกียร์ manual นะคะ ห้า speed ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปใกล้หรือไกลพร้อมไปกับคุณลูกค้าในทุกๆที่เลยนะคะ หากใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นมาด้านนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตาม YouTube ของเราด้วยนะคะ น้องนางต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ